สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ เอ๊ะมาออกรถไหม
เอาลงทำให้ทานอยู่แล้ว
วันนี้พาแม่มาจองรถนะคะ กับเซียวผู้น่ารักน่ารัก
เอาลงทำให้ทานอยู่แล้ว
อันนี้จริงลุงถามว่าถ้าเป็นชื่อตะเนบอก
นี
ส่วนพวกมั่นมันพวกเราถูกมัน
เป็นยังไงวันเนี้ยจะได้เสียตังค์แล้ว บอกฝากบอกแม่ยายพันกล้องด่วนเร็ว
เต้นมา
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นได้ดีใจด้วย
ตื่นเต้นดีใจได้ลูกชายกลับบ้าน
ต้องถามลูกชาย
มันมันมีความรู้สึกว่า เมายิ่งกว่าได้กินสิสิ
ต้องถามลูกชายว่าลูกชาย ชอบ
มันคือ
บอกบอกบอกยายดิบอกว่าช่วยส่งค่างวดรถหน่อย
ดีใจ
บอกเขาขอค่าเงินดาวหน่อย
ฮะ
ดีใจ
บอกว่าขอค่าเงินดาวหน่อย
สงวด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 
เออ
ยายไม่ต้องห่วงว่าไง
ไม่เป็นไรสู้ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย
เก่ง
จริง
ทีมงานบินจิกเกอร์
<laughs> ทีมงานจริงๆเกินไปนะ นี่ปะเลเอาลูกมาอย่างนี้แต่ว่าลูกไปถึงไหนก็ไม่รู้
ปล่อยลูกเต็ม
แล้วตอนนี้พี่กำลังไปถ่ายเอกสารนะคะ
สมัครเนี่ยว่ามาดูรถเลย
มันเลยบ่ได้ไป
แกอยู่ไหนไม่รู้
เอามันมารับอ่ะนะ
เสื้อผ้าก็ไม่ได้มาด้วย
แน่ดอก ถามหาเรื่องอยู่เรื่องน่ะ
อันนี้ พี่แกกำลังไปถ่ายเอกสารให้เรานะคะทุกคน
โอ้ขนาดนั้นเนี่ย
เดี๋ยวพี่คะช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นอะไรบึงเนี่ย
ก็
อันนี้เลย
มีทั้งส่วนลดของแถมจ้ะส่วนลดก็เยอะของแถมก็เยอะ
อ่า
เซลล์ก็สวยจ้า
เชลก็สวย
บริการดีด้วย
บริการดีด้วยนะคะทุกคน
บริการแบบประทับใจ
บริการดีด้วย
อ่า นี่นะคะ อันนี้วันนี้มาจองเอ่อตัวห้าสิบ
หาสิบแรงค่ะ
ห้าสิบแรง
พร้อมอุปกรณ์สามชิ้น
อ่าพอหมูกระชอนทำชิ้น
ตื่นเต้น
นี่พี่
มือสั่น
พี่แนะนำดีมากนะคะ ทุกคนก็
คูโบต้าอนันตพันธ์ค่ะ
คำนวณให้ อะไรนะคะ
คูโบต้าอนันตพันธ์ค่ะ
เอออย่าลืมนะคะ โคราชบ้านเองนี่แหละ
คนบ้านเอง
ใช่ อันนี้ก็เส้นละ
พ่อจะมือสั่นทำไมน่ะน่ะ
ไม่ได้ถอน
ละละมดไม่ได้ถอน
ไม่ได้ถอนนะ เขียน
นาเส้นค่ะ จับทำสัญญาเลยจ้ะวันนี้
อ่าจับทำสัญญาเลย
มาเซ็นสัญญาเลย
มาถึงจับเป็นสัญญาเลย
เรียบร้อย
จองเลย
คุณบริการดีไหมแม่
บริการ
บริการดี
บริการดี
อันนี้ก็สั่นเหมือนกันนี่หนึ่ง
ตอนนั้นนี่ไม่ได้ทอนเหมือนกัน
<laughs>
เสื้อผ้ากันห้าเมื่อของเซลล์ต่างลูกค้า
อ่า
อารมณ์ดีค่ะอารมณ์ดีอันนี้น้องคืนค่ะ
บริการดีมากนี่ทุกคนก็ กำไรนี่คืน อันนี้ก็คือจองแล้วนะคะ เรียบร้อย
จองเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถไอ้ขออู
ขอค่าโปรโมท
้ ขอขับแนะนำอีกขอค่าแนะนำอีก
ขอค่าโปรโมท ใช่ค่ะแนะนำไงโปรโมทไงหนูก็โปรโมท แม่ก็แนะนำไง
คักเนาะ
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวหนูถ่ายไปก่อนค่ะ
โอเคจ้ะ
จะได้อันนี้ให้เอาไปดู แต่เนี่ยหนูรับรับแทนพี่เขาเด้อไม่เป็นไรดอกจ้ะอันเดียวกันนี่แหละพี่เขาปวดท้อง
อ๋อ
พี่ไม่สบาย
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูรถกันนะคะทุกคน
เจอกันมา
สวย ไม่มีใครเห็นหน้าเราได้
ยังไม่สวยเป็นใจสวยก็โอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะคะ
<laughs> ไปค่ะทุกคน
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
<laughs> นี่
ข่าวมาข่าวมา
อนันตพัส
ไปตัดต่อจ้ะ
โชคชัย พี่น่ารักมากเลย
ข่าวมาทางนี้
พี่น่ารักมากเลย แนะนำดีมาก อันนี้นะคะเป็นตัวห้าสิบเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่จองนะคะ
เดี๋ยวมันหมุดผิด เนอะใช่มันหมืดเราต้องหันไปทางนี้อ่า
ไปตัด โอ้ไปตัดต่อเอาใช่ไหม
ใช่ใช่มายืนฝั่งนี้พี่มายืนฝั่งนี้
มันจะขาวใช่ไหม
<laughs> ใช่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่จองนะคะ ห้าสิบแรงค่ะ
อ่ะ
ก็จะมีตัวรถใบดันแล้วก็กระจังหน้าก็จะมีผานสีแล้วก็โรตารี่ให้นะคะอุปกรณ์สามชิ้น
ห้าสิบแรง อ่า อ่ะพี่อันนี้มันแตกต่างกันยังไงน่ะ
อันนี้จะเป็นสำหรับลูกค้าที่เอ่อทำนา
อ๋อราคา
คาล่างมันจะไอ้นี่กว่ามันจะโล่งกว่ากันค่ะ
ราคามันจะเท่ากันหรือว่าแพงกว่ากัน
ราคาเนี่ยมันจะสูงกว่า
อ๋อตัวนี้มันจะราคาสูงกว่า
ค่ะ
อ๋อ เขาทำอะไรเนี่ย
ถ้าแกค่ะถ้าแกไม่ซื้อรถ
อืม
ผมไม่เห็นรถเลยผมฝาก
ผมยังไม่เห็นรถเลยผมสั่งพะนะ
จองนานไหมพ่อตอนนั้น จองนานไหม
นะ
จองนานไหมตอนนั้น
นานเองตอนนั้นรถไปได้อยู่นู้น
ตกนาน
วังน้ำเขียว
อ๋อไปโอนมาจากนู่นสาขาเดียวกันค่ะ
ครับ ราคามาจากวังน้ำเขียวมาผมเคยมาดูรถดอกเอาไปส่งผมกับบ้านเลย
นี่หกสิบ เป็นไงพ่ออยากได้อีกไหม
อยากได้สักคันถ้าเบอร์ลูกสาวซื้อให้
อีกเลยลูกสาวอีกแล้วอีกแล้วลูกสาวซื้อหายอีกแล้ว
อ่อนอ่อนอ่อนลูกสาว
เอาลูกสาวกันนะสิลูกสาว
<laughs>
เห็นไหมค่ะ น้องนุ่นนะคะน้องนุ่นน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีนะคะพี่ๆ <laughs> อันนี้นะคะ
ที่นี่คูปต้านันทพันธ์นะคะ
อ่า
นู่นคุณดิ
ตัวน้อย
ตัวน้อยน้อยก็รถใช่ไหม
เฮ้ยคันเหมือนของพี่ซับเปลือไหมพ่อพี่ซับเปลือห้าสิบเนาะ ไอที่ตัวขายอ่ะ
ใช่ไหม
เออได้อยู่เลยชุดจริงๆเออ เจ้าของรถไม่คืนละ <laughs>
เจ้าของรถไม่ยอมขึ้น
เจ้าของรถไม่ยอมคืนนู้คืนเอง อันนี้เบรกเหรออุ้ยเท่ว่ะ
อ่อนนะ
หวานกันอยู่
พอเดิม นี่ทุกอ๋อมันกัน
เหมือนกัน
เหมือนแมลงค่ะ
นี่ทุกคนก็ดีดีดี
เนี่ยเราไม่ขึ้นเพราะอะไรเพราะนี่แหละมันมีฝุ่นนะขึ้นไป
เครื่องงานรถเขียว
ว่าแล้ว พี่ๆดูดูน้องมันทำไมขนาดเป็นไปไอ้นี่มานะยังนี่เป็นนิสัยแบบนี้ได้ยังไง
นี่มีใส่อะไรเนี่ย
อืม
ใช่ดิ รถแต่งมอเตอร์ไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม เป็นไง พอใจไหม
โอ้พอใจอย่างแรงเลย
เออนันนิ่ม กลุ้มใจไหม ถามไม่ชุบว่าพอใจไหม ชุนบอกว่า
พอใจยังแรงนะ
อ่า ใช่นันนิ่มต้องบอกว่ากลุ้มใจเพราะว่า เป็นคนเสียตังค์ <laughs> นี่
เราก็ได
มันก็มี
้
มันก็มีได้มีเสียเลย
อันนี้ อันนี้
อืม
ใช่คนใหม่
ลูกชายใหญ่
ไอ้เราลูกชายใหญ่
อุ๊ย ไม่อยากได้ออกจากคันวะเอาขนาดนี้แหละ
พ่ออยู่บ้านไหนคะ
ของ หกสิบ
อ๋อแม่ลาด
แม่หนูเอาสี่สิบ
แม่ นะ อันนี้มาก็ได้อันนี้มัน
ดูถั่ว
อันนี้มันแพงกว่ากันกันนี่น่ะ
เนี่ย
เออ
ใส่แพงกันนี่
ใช่ขึ้น
หนึ่งข้างหลัง
อ๋อแต่แต่เป็นตัว
อ่ะแต่มันแพง
อืม
นี้มันแพงใช่ไหม
ใช่ไหมมันติด จี พี เอส ไง
อ๋อมัน จี พี เอส จี พี เอส เหรอ
ความนั่นน่ะมิดน่ะมันจะเป็นตัวจี
เก่งเก่งเป็นหลานหลังหล่อ
พีเอส ตัวต่างอันนั้นจะเป็นตัว
ตามหาเวลารถหาย
ใช่มันจะบอกขนาดขนาดที่เราใช้มันสามารถกะให้เราได้
อืม
จะเครื่องจะรูป
อะไรก็ติด
แม่มันเหมาะกับสำหรับเรามากเลยนะในรุ่นคันเนี่ย
แค่เดียวหกสิบแหละดีแล้ว
นู่น
อีกคันนึง
อ่าเขาติด
อ๋อ
จี พี เอส ตรงไหน
ไม่รู้
หนูจะเอาคันนี้ไหมล่ะ
น่าจะมีในแอป
มัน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 อยู่ข้างในไม่ใช่ดิ
เพิ่มอีกสามหมื่นกว่าบาท
มันมันติดอยู่ข้างในจากสามหมื่นห้า
เพิ่มอีกสามหมื่นห้า
แต่ครั้งวันมันก็จะแพงเป็นอีก ประมาณปีละ เจ็ดพันนะเจ็ดพัน เจ็ดพันแปดพัน
ถ้า อืม ถ้าเกิดมันผ่านแล้วรอรถประมาณกี่วันพี่
ก็ไม่นานค่ะประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะเต็มที่ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์อ๋อ หันไปทางนู้น นันนิ่มพร้อมอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องหันไปดอก
อันนี้พอ
<laughs>
ได้ไหม
ผ่าน
ผ่าน
ทำไมจะไม่ผ่านเนาะ คนเขามีประมาณยี่สิบไร่เขาก็ผ่าน
ผ่าน
ขายเขาก็ได้แล้วขาย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคจ้ะงั้นนี่ขอบคุณนะคะ
ขนาดแม่รีบไปหารองเท้าแม่ด้วยยังไม่ได้เปลี่ยนมาเลย
บ๊ายบาย พี่เซลดีมาก <laughs> รีบรีบรีบ
ดูรองเท้าแม่ใครรองเท้าแม่เถอะ
โอ้พี่ อันนี้ถือว่าดีแล้วนะ
เนี่ย
ถ้าของพ่อน่ะปุ๊บโปโปเลยแหละหนูจะบอกอะตามในติ๊กต็อกอะ
ไอ้นี่
ใช่
หายจะเต็มไหม
ไป